รอดปาฏิหาริย์กระบะหลับในพุ่งเสยรถจอดติดไฟแดง พังยับหกคันรวด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เกิดอุบัติเหตุนะคะ คนขับกระบะหลับในนะคะ ที่สี่แยกละหารจังหวัดชัยภูมินะคะ พุ่งชนรถติดไฟแดงหกคันรวดนะคะ เสียหายหลายคันเลยนะคะ เหตุการณ์ที่ว่านี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมินะคะ บริเวณสี่แยกละหาร ตำบลละหาร อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ มีรถกระบะพุ่งชนท้ายรถยนต์จำนวนหกคันนะคะ ที่จอดติดไฟแดงอยู่นะคะ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โดยเหตุการณ์ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดนะคะ แต่มีทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เสียหายจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวคาดว่าคนขับกระบะ น่าจะหลับในนะคะ โดยกระบะคันดังกล่าวนะคะ ยี่ห้ออีซูซุสีขาวทะเบียนผอพึ่งหอหีบ สี่แปดศูนย์หนึ่ง อุบลราชธานีนะคะ พุ่งชนรถยนต์ที่ติดไฟแดงเสียหายกว่าหกคันเลยนะคะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาตรวจสอบนะคะ แล้วก็ เชิญตัวผู้ขับนะคะ ไปสอบสวนนะคะ ที่สถานีตำรวจนะคะ ก็เรียกว่า รอดมาได้แบบปาฏิหาริย์นะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ไม่มีใคร ต้องเสียชีวิตนะคะ แต่ว่าที่เสียแน่ๆคือรถเสียหายไปหลายคันนะคะ ด้านหน้านี้พังยับบางคันก็ นี่เลยนะคะ ชนกันเยอะแบบนี้หกคันนะคะ นี่เลยนะคะ ขับรถขับลาระวังนะคะ ไม่พร้อมไม่ต้องขับรถนะคะ เมาไม่ขับ ไม่ได้หลับเต็มที่ก็อย่าไปจับรถเลยนะคะ เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ไม่คุ้มนะคะ สวัสดีค่ะ